สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่เจ็บแต่จบค่ายต้องเดินต่อดราม่าหนักค่าฉีกสัญญาเจ้าตัวแจงชัดหลังจากโควิดทำพิษหนักเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก่อนหน้านี้เพิ่งโพสต์ข้อความเศร้าพร้อมเผยแชทยอมให้เด็กในค่ายเลิกสัญญาได้พร้อมทั้งยังช่วยโพสต์ให้เจ้าของแบรนด์ที่สนใจช่วยจ้างน้องๆด้วยว่าตอนนี้เด็กๆศิลปินได้หมดถ้าสดชื่นรับงานรีวิวกันเองในราคาน่ารักน่ารักนะคะเจ้าของแบรนด์คนไหนสนใจอยากได้รีวิวสินค้าผู้ติดตามหลักแสนแต่ราคาโปรโมชั่นในช่วงนี้ติดต่อผ่านน้องๆได้เลยค่ะเด็กๆฝากช่องทางติดต่อใต้โพสต์นี้ได้เลยซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ข้อความอีกว่าเจ็บแต่จบให้ทุกอย่างจบภายในวันนี้เพราะค่ายต้องเดินหน้าต่อพาน้องๆที่เหลือไปให้ถึงฝันงานนี้ดราม่าต่อเนื่องทันทีทั้งคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มเจนนี่และคอมเมนต์ต่อว่าเด็กในค่ายปมฉีกสัญญาขณะที่มีคอมเมนต์ว่าเจนนี่ได้ค่าฉีกสัญญา 200,000 ด้วยว่ากะจะเอารวยเลย 200,000 ความเห็นใจความเข้าใจที่คุณพูดมามันแหกมากค่ะในว่ารักเด็กหวังดีกับเด็กจริงๆคุณไม่เก็บก็ได้นะแต่แค่ไม่ทำยังเก็บกับเด็กต่อถูกไหมเข้าใจว่ามีสิทธิ์เก็บแต่มันก็ดูโหดไปไหมในสถานการณ์แบบนี้ด้านเจนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบทันทีว่าคนที่ออกตอนนี้ฟรีทุกคนค่ะเพราะเข้าใจสถานการณ์ดีว่าได้รับความเดือดร้อนกันทุกคนแต่ก่อนหน้านี้ที่ต้องเก็บเพราะมีงานบางส่วนที่ต้องคืนเจ้าภาพคืนมัดจำค่ะอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังไม่วายมีคนเข้ามาดราม่าถกเถียงไม่จบประเด็นในเรื่องนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ